สวัสดีครับพบกับพวกเราสองคนกับ โอ เอส Special เป็นช่วงๆ เพราะเราง่วงเป็นเชี่ยนๆนะฮะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหน โอ เอส Caster Day นะครับ เอาเหรอ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ จับจางวันนี้ในงาน โอ เอส Caster Day ของเราเนี่ยจะมีไฮไลท์อะไรบ้าง
ก็
ก็วันนี้นะครับก็จะมีไฮไลท์นะฮะสินค้าพิเศษ Exclusive เฉพาะงานนี้เท่านั้นนะครับ มาวางจำหน่ายแล้วมีอะไรอีก
ไม่พูดแล้ว
พูดสิ
ก็ตอนนี้นะคะที่เราจะได้เห็นก็คือจะมีส่วนของ caster
อ่า
มากันแล้ว ซึ่งขอบอกว่าแต่ละคนนี่ ไม่ธรรมดา
เพราะอะไรเขาแบบเป็นเด็กพิเศษอะไรเงี้ยเหรอครับก็มี caster นะฮะ Caster Day เนี่ยก็จะมี caster มากมายจากทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ เข้ามาร่วมแจมกันในโปรเจกต์นี้ และนอกจากสินค้าดีๆ ที่จะมีขายเนี่ย เรายังมีเวิร์กช็อป
เดี๋ยวก่อนตอนนี้เรายังไม่พูดเลยว่า
ฮะ
Caster Day ของเราเนี่ยจัดที่ไหน
วันนี้จัดที่ไหน
ยูเนียนมอลล์ชั้นหกค่ะ
ยูเนียนมอลล์ชั้นหกนะครับ ก็สำหรับคนที่ดูคลิปอยู่นี้เนี่ย ก็คงไม่มีโอกาสได้มาหรอกเพราะว่างานมันจบไปแล้วนะฮะ
เออ เสียดายไหม
คราวหน้าก็อย่าพลาด วันนี้เนี่ยสำหรับไฮไลท์เด็ดๆที่สุดในงานเนี่ย เรียกว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ โอ เอส Caster เลยนั่นก็คือ
การแคสเกมในโรงหนังนั่นเองค่ะ
ครับเอาละครับไม่มีคงไม่มีใครที่จะมีโอกาสแคสเกมในโรง
โรงหนัง
อ๋อโรงนะครับ
โอ้
ถ้าเกิดแคสเกมในโรงนี่คงจะแคสไม่ได้นะครับเพราะมันแคบ
แกแกไปแคสคนเดียว
นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเรามากันสองคนเหรอวะ
มากันเยอะ
อีกคน
ทีมเราสี่คนก็มา
อ่าตอนนี้เราต้องเชิญนะฮะ caster ระดับโลกคุณภาพคับจอคับโลง เสื้อผ้าก็คับนะครับ
โรงหนังโรงหนัง
เซียนออโต้โอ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 ้
เดินเอ้ยไปแล้วผมจะแปลงร่างแล้ว
เดี๋ยวก่อนตัวนี้เข้าไปได้เหรอ ประตูแค่เนี้ย
เขาเขาแค่จะแบบว่าไอ้นี่เฉยๆเตรียมตัวไงก็เดี๋ยวจะขึ้นแล้วน้องๆครับตอนนี้ที่น้องๆดูอยู่นะฮะจริงๆอ่าอย่างที่พี่อิ๋วบอกครับก็คือรายการเนี่ยไอ้คืออีเวนต์เนี้ยมันผ่านไปแล้วแต่ตอนนี้ที่เราถ่ายกันเนี่ยคือกำลังเตรียมตัว
อ่า ต้องเรียกว่า
จะเข้าแล้วตื่นเต้นมาก
บรรยากาศไฮไลท์อะไรในงานนี่เรียกว่ามาเต็ม
ครับผมไฮไลท์อะไรอะไร
มาเต็มมาล้น อ่ะนี่ชาโม่ชาโม่วันนี้เป็นไงบ้าง
ร้อน
เขาเปิดแอร์แล้วไม่ใช่เดี๋ยวมานี่ก่อน
มานี่ เขามาเปิดคลิปนี่
กลับมาเปิดรายการก่อนเมื่อกี้ไปไหนมาเมื่อกี้ไปไหนมา
special
ไปแลกบัตรให้พี่นี่แหละ
อ๋อไปแลกบัตรประชาชนมานะครับ
ไม่ก็จะบอกว่าวันนี้นะฮะก็คือวันนี้จะเป็นวันที่พวกเรานะฮะจะมาประกาศว่าเรามี โอ เอส Caster เพิ่มแล้วในสังกัดของเรานะครับอย่างเป็นทางการ
อ๋อเป็นกี่คนแล้วคะเป็นกี่คนแล้วตอนนี้
เอ่อสิบเอ่อประมาณ ยี่สิบห้า ล้านคนนะครับผมตอนนี้เรามีการแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันนั่นมันครึ่งค่อนประเทศครึ่งแล้วประเทศจะครึ่งประเทศ
ครับ
ประชากรแมลงหรือเปล่า
แล้วนะ
อะไรอะไรนะอะไรนะ
เออ
ประชากรแมลงหรือเปล่าอะ
ประชากร
ครับผม
ตกลงมึง caster หรือมึงพูดถึงมดเนี่ยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเยอะจนจำจำไม่ได้แล้วมันมีประมาณตั้งแต่เก้าคน
มีแปดคนครับ
เฮ้ยเก้าไม่ใช่เหรอ
แแปด แปดช่องเก้าคน
อ๋อแปดช่องเก้าคนโอเค
มี เก้าคนมีใครบ้างครับ
อ่า
พี่แป้งพี่นิก
แป้งอ่ะสามคนแรกก่อน แป้งคิวเจ
อ่านั่นคือของเรา
อ่าแล้วก็มีไม้ฮะ
พี่ไมค์ GuardianTV
ครับ แล้วก็ขวัญ
อ่า
KNCraZy
อ่า
GibPuri
ปุริ
อ่าแล้วก็เป็น Steve Family Mart
บิลลี่พอแล้ว
Family
โอเค ก็อันนี้มีสองคนโบ๊ทกับเป้
อ่า
แล้วก็เคียวฮารุฮิฮิอ่า
ครับ อ่าโอเค
ฮิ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 อาฮิอาฮิฮิ
เดี๋ยวก่อน
โอเค ขออาสาสมัครนะครับ เดี๋ยวทีนี้
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูกใจเย็นๆ
เดี๋ยว ใจเย็น สามคนครับ
เอาละครับสำหรับ แฟนคลับของ Gibpuri นะครับ ขอเสียงต้อนรับ GibPuri Channel
เดินไหวไหม ไหวนะ โอเค
ตอนนี้ครับ
วันนี้ต้องวาดรูป อ่ะหนึ่งสองสาม
มีสิ วันนี้ โอ เอส Caster Day นะครับเรา
เออ
มาในฐานะ อะไรครับ
เดี๋ยวเออ หลาย ๆ คนไม่รู้จักการ
อ่า
การไม่ได้เป็น caster ถูกป่ะ
ไม่ได้เป็น caster
แต่เป็น
เป็นสามีของ caster หรอ เป็นยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
คนอื่นๆที่ทำเกี่ยวกับวิดีโอบล็อก
เฮ้ย raptor
เฮ้ย มนุษย์แดกแม่งเลย หยุดนี่ตำรวจ เฮ้ย ตำรวจ ยิงแม่งเลย ไก่พ่อฉัน ไปด้วยเลย อ้า เออ มา
มาหาพี่โซค่ะ พี่โซคนเดียวค่ะ
ไม่ใส่ใส่หมวก xcrosz นะครับ
<laughs>
ด้วยด้วย
อันนี้ของเพื่อนค่ะ
วันนี้มาหาใครครับ
ก็มาหา caster ทุกคนเลยค่ะ
ทุกคนเลย
ใช่ค่ะ
ที่ใครเป็นพิเศษปะแบบในดวงใจเลย
xcrosz
แล้วไม่มีของ xcrosz บ้างอ่ะเพื่อนยังใส่หมวก
เพื่อนยืมไปแล้วค่ะ
อ๋อหมวกเพื่อน โอ้ยแย่งไปเลย
เนี่ยเรามาบูธ Infestation
มาบูธ Infest เลยเฉพาะเลย
ใช่
ทำไมถึงอยากมา
เล่นเกมนี้อยู่แล้ว
คือมาเพื่อ Infest เลย
ใช่ใช่
ชอบ caster คนไหนบ้าง
ชอบ xcrosz ครับ
พี่กิฟต์ KNCraZy z bingz.
xcrosz ครับ xcrosz อเมริเวอร์
xcrosz กับ z bingz. ครับ
ครับผม
นี่คือพาลูกมามาด้วยเลยพาลูกๆมางาน Caster Day ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คืออยากอยากพามานี่คือเคยมาก่อนงานก่อนหน้านี้ไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคยเลยครั้งนี้มาครั้งแรก
ค่ะ
คือมาติดตามใครมาก่อนครับ
ติดตามฮาร์ล็อกเกอร์ครับ
พี่ออยพี่ออย อาร์ บี เค แล้วมีคนอื่นอีกไหมที่อยากแบบอยากเจอ
อยากเจออยากเจอลุงพีครับ
อ๋ออยากเจอลุงพี มางานครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นตื่นเต้นนะ
พาลูกมางานนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็เขาอยากจะมาครับ คือ
รู้สึกรู้สึกเห็นบรรยากาศงานแล้วดีไหมครับ
ก็โอเคครับ คนเยอะดีครับ
คนเยอะดี
ครับ
คาดหน่อยได้ไหมครับโอ้เห็นเต็มมือเลยนี่คือขอลายเซ็นมาเพียบแล้วโชว์หน่อยโชว์หน่อยขอลายเซ็นใครมาบ้างครับเนี่ย
อ๋อมีพี่เป้พี่พี่โบ๊ทพี่คิวพี่โซ ขอหมดแล้วอะค่ะ
โอ้ก็ครบแล้ว แล้วใน caster ที่ติดตามครับชอบใครมากที่สุด
พี่คิว
พี่คิวเลย
แล้วก็มีหลาย พี่เจมส์พี่เออพี่เป้พี่โบ๊ท
หมดแล้วติดตามเขาใช่ไหมใครใครชื่ออะไรชื่ออะไร
GibPuri Ch ค่ะ
GibPuri Ch ติดตาม caster คนอื่นอีกปะ
ค่ะ
ใครเอ่ย
นิวคุงพี่แป้
พี่แป้ง
พี่แป้งน่ารักมาก
ถ่ายรูปคู่กับ Soulvee มา
เขินค่ะ
บอกความรู้สึกเลยเขิน
เขินมาก
โอ้ มางานนี้เป็นไงบ้างครับ
สนุกครับ
ลายเซ็นใครโชว์หน่อยโชว์ให้กล้องหน่อย
อ่ะนี่
นี่นี่ได้ลายเซ็นกี่คนแล้ว
ไม่กี่คนเอง
อ๋อไม่กี่คนเลยใครชอบใครมากที่สุด
GibPuri Ch
นี่ผมชอบ GibPuri Ch มากที่สุดอ่า มางาน Caster Day รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็คนเยอะอะค่ะ คนเยอะสนุก
เดี๋ยว
ไม่เคยมา
มาครั้งแรกเลย เห็นบรรยากาศงานแล้วเป็นไงบ้าง
โอ้ตื่นเต้นค่ะ เจอแบบคนที่เขา cast กันเยอะมากเลยค่ะ
ติดตาม caster คนอื่นนอกจาก xcrosz อีกไหมครับ
ก็มีพี่เอก
พี่เอกมีใครอีกไหมครับ
มี พี่เอกอย่างคนพี่เอกกับพี่คิวอย่างเดียวอะค่ะ
อ๋อพี่เอกนี่คือแต่งคอสมางานนี้โดยเฉพาะเลยปะ
เออเปล่าครับ มีคนขอให้แต่ง
อ๋อ
ก็มารวมๆแหละครับ มาส่วนใหญ่มาหาความรู้เรื่องของการ
อ๋อ
cast
อ๋อเป็นได้ความรู้ดีไหมครับ
โอเคครับ เพราะว่ามาประมาณสามครั้งแล้ว
มางานนี้ติดตามใครมาครับ
ติดตามพี่ขวัญคนแรกเลยค่ะ
พี่ขวัญ
ชอบทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
ติดตามใครอีกมาอีกไหมครับ
ก็มีพี่ GibPuri แล้วก็คนอื่นๆนะคะ เยอะแยะค่ะ
อ๋อ ได้ลายเซ็นไปยังอ่ะ
ได้ลายเซ็นพี่กิฟไปแล้วแต่ลายเซ็นพี่ขวัญยังไม่ได้ค่ะ
อ้าวทำไมพี่ขวัญไม่ให้ลายเซ็นอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวค่อยเซ็นที่หลังค่ะ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อาปากไว้ จะบอกว่าเด็กเด็กหญิงชาโม่นี่สุดยอดไม่เหมือนกับหัวหน้าทีม
หัวหน้าทีมมันไม่ได้เรื่อง
เออจริง
นะสามสองหนึ่งไป แมลงสาบอะไรน่ารักขนาดนี้ แกเตรียมตัว อันนี้ผมรู้ แมลงอะไรที่มันชอบถูมืออะ เออ มา หนึ่งไป เปตองโอ้โหเก่งเลย มาเล่นถูก บอลลิ่งถูกต้องนะฮะ อะไรวะ อะไรวะ โอ้อันนี้ยาก อันนี้ยาก อะไรวะ อะไรวะ ข้ามได้ อันนี้ข้ามได้ ข้ามข้ามข้าม ดูซีเกมานี่ตอบได้หมดเลยนะ อะไร อะไรอ่ะ ยิมนาสติก
โอเค เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลย standby นั่งได้เลยครับ เชิญครับ
ไป ขึ้นขึ้นขึ้น ไปทางซ้ายไปทางซ้าย
เออ
ขึ้นขึ้นขึ้น
รู้
แล้วแซงมึงกับแพงทำไมวะ ออกมาหน่อยออกมาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหามุมอยู่
หามุมอ่าขึ้นขึ้นขึ้น
เอามึงลอง เอาเร็วเร็วเร็วหน่อยโอ้โหเขารออยู่
เฮ้ย
ยัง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  มีให้ซ่อมด้วยนะครับ มันจะมี error เพื่อความลุ้น
ก็เราต้องคอยสอดส่องนะฮะ
ใช่
อ๋อ นี่เราส่งเสียงล่อไปใช่ไหมฮะ
ใช่ล่อ ล่อคุณหมี
ล่อคุณตุ๊กตา
ล่อตุ๊กตา ยังไม่มีนะครับ คือแรกเนี่ยมันจะแกล้งเราว่าโอ้
และเกมที่เขาจะเล่นก็คือ Alien Isolation
ทุกๆคนในวันนี้วันนี้จบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ